เรียบร้อยเลยบีโดนแล้ว ห้องนี้มีประเด็นนะ อันนี้ไงบีมาแล้วนี่
มานี่ มานี่บีมานี่บีมึงไปไหนมา เฮีย
เฮ้ยบีวิ่งเตลิดเลยไม่ฟังเลย
มานี่รอกูด้วยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง บีอย่าวิ่ง
บีมัดรวมคนเป็นผีวันนี้เขามาที่นี่ครับโกดังประตูแดงวัดวิญญาณเฮียนที่นี่เป็นสถานที่วัดที่ยังมีโกดังเก็บศพต้องเรียกว่าและยังมีการใช้วัดที่นี่อยู่นะครับวัดยังไม่ร้างแต่ขึ้นชื่อระดับความเฮี้ยนนี่ระดับต้นๆเหมือนกันครับและคราวนี้บีมาพิสูจน์ที่นี่กับแน็กแถมบีโดนจับตัวไปซ่อนอีกแน็กจะทำยังไงครับที่นี่ผีก็กลัวเพื่อนก็ต้องหาบอกได้คำเดียวว่ามันแน่เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าแน็กจะทำยังไงเมื่อบีถูกผีเอาไปซ่อนผีก็กลัวเพื่อนก็ต้องหาไปรับชมกันเลยครับ
นี่กูรู้มาว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นห้องไว้เก็บเหมือนเก็บร่างอ่ะเก็บศพอ่ะ
ด้านหลังไหนวะ
น่าจะเป็นหลังเนี้ยเนี่ยเดินทางน่าจะเป็นซอกเนี้ย
อ๋อ
และเข้าไปมันจะเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นประตูอีกประตูหนึ่งเข้าไปอ่ะ
อ๋อ เอาไปใช่ไหม
ใช่ เฮียแม่งเหมือนเปิดรอเลยว่ะเฮ้ยอะไรในห้องวะ
อะไร
กูเห็นเหมือนอะไรเดินอยู่ในห้องอ่ะ
เหี้ยเอาไปดีนะ
กูเห็นจริงๆเหมือนมีอะไรเดินอยู่อ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยกูเห็นจริงๆนะเว้ย
เสียงอะไร
เฮ้ยเบ
อะไรอีก
มึงเดินไปตรงนี้ทีดิกูเห็นหลายรอบแล้วอ่ะ ใครวะ มีใครอยู่ไหมครับพี่ เฮียแล้วกูก็อยู่ตรงนี้มันไม่มีใครแน่ที่จะต้องมาผ่านอยู่บริเวณนี้พี่ เฮ้ย
เฮ้ย
บี
อะไร
กูกำลังมองคอมเมนต์อยู่แล้วเห็นหางตากูเหมือนมีอะไรเดินตัดหน้าประตูไปอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
เฮียมันมีอะไรเดินไปวะ เดินไปทางไหนวะ ในห้องอ่ะ
ห้องไหนอ่ะ
ใจเย็นนะเว้ย ไปพี่
มึงเห็นห้องไหน
เห็นในห้องนี้เลย
ห้องนี้
กูเห็นในห้องนี้เลย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยพี่ เฮีย
เรียบร้อยเลยบีโดนแล้ว
เฮ้ย บี อยู่ไหนวะ บี บี บีเฮียไม่ใช่หรอกบี บี เฮ้ย เฮียกูพลาดแป๊บเดียวเหรอวะ บี เฮ้ย ไอ้บี เฮียเท่านี้กูดูแล้วไม่มีพี่แล้วไฟฉายมันหล่นไปเลยแล้วมันหายไปเลย บี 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 ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย บี ใครอะใครวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยบี มึงอยู่ไหนอะตอบกูหน่อยดิบี บีตอบกูหน่อยดิ เฮียบีอยู่ไหนวะ บี บี เฮีย บี มึงส่งเสียงเรียกกูหน่อยดิ ห้องนี้มีอะไรวะ ตอนที่ผมกำลังโฟกัสเดินมาผมเห็นเหมือนมีเป็น ใครกำลังมองเราอยู่พี่เป็นเหมือนผมยาวๆบีมึงอยู่นี่หรือเปล่าบี ตอบกูหน่อยดิบีเฮ้ย เหมือนไม่ได้ล็อกวะ
โอ้ยใครยืนอยู่อ่ะ
เฮ้ย มีใครอยู่ข้างหน้าผม มีอะไรอยู่ข้างหน้าผมพี่ บีมึงอยู่ในนั้นหรือเปล่า บีเมื่อกี้ใช่บีไหม บี ใช่มึงหรือเปล่าเฮ้ย พี่ผมเห็นว่ามีอะไรกระชากมันไป หายไปต่อหน้าผมเลยพี่ บีเฮ้ย
บีหายครับทุกคนบีหาย
พี่ผมขอเงียบนะ บี เฮ้ย ใช่มึงไหมใครเนี่ยเฮ้ยใครตามกู มีส่งเสียงเรียกกูหน่อยมึงอยู่ตรงไหนกู
โอ้ยนี่ไง
จะไหมเฮ้ยเฮียเฮียเฮียใครพุ่งมา เฮ้ยมีอะไรดำๆกันพุ่งมาหาผมพี่
มาเป็นร่างเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงใครอะมึงเอาเพื่อนกูคืนมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ในสถานที่อย่างนี้ปลดปล่อยบีออกมาแล้วเอากูไป ถ้ามึงแน่จริงมึงเฮี้ยจริงมึงมา
โอ้ยยืนนี่อันนี้เหมือนเป็นผู้หญิงอันเนี้ย
ไอ้สัสเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มีใครยืนอยู่ข้างหน้าผม มึงเอาเขาคืนมา อะไรวะ บีมึงส่งเสียงเรียกกูหน่อยดิ มึงอยู่ไหนวะ เฮียมาไอ้สัส บีส่งเสียงเรียกกูหน่อยดิบี เฮีย ส่งเสียงเรียกกูหน่อย มึงออกมาดิวะเฮีย
โอ้
เฮีย
ถามหาก็มาเลย
สัตว์มึงออกมาจังๆดิ มึงอย่ามาที่เผลอดิวะ มึงเอาบีกูคืนมา มึงเอาเพื่อนกูคืนมามึงออกมา มึงเอากูไปแทนนี่มึงจะเอามันไปทำไมมึงเอากู ส่งเสียงเรียกกูหน่อย ใช่มึงไหม ใช่มึงไหม บี ใช่มึงไหมบี บี
อุ้ยมือใครอ่ะ
อ้าวเฮีย เฮ้ย เฮียกับโดนหน้ากู บี บีเปิดใช่มึงไหมบีใช่ในนี้ใช่มึงไหม
มีเสียงหัวเราะทุกคน เสียงเหมือนโอ้นี่ไง เสียงหัวเราะ
เฮ้ย มึงมาดิเฮีย เฮีย มึงจะมาเฮียเฮียอย่างนี้แล้วมึงเอาเขาไว้ทำไม มึงออกมาดิแน่จริงมึงออกมา ไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วเว้ย มึงตายเฮี้ยนมากใช่ไหมที่นี่มึงเฮี้ยนมากเหรอไอ้สัตว์ฮะ เฮ้ยบีแล้วอ่ะใช่บีไหม เฮ้ยบี บี เฮ้ย ปิดต่อหน้าเลยวะบี มึงตอบกู มึงตอบกู มึงอยากได้อะไรมึงเอาไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงอยากได้อะไรมึงเอาไหมเฮีย เฮียนิ้วกู เกือบแล้ว พี่แม่งลั่นต่อหน้าผมเลย มาเลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ย มึงถ้ามึงมีอะไรกำลัง
เฮ้ย
ทำมึงอยู่แล้วมึงส่งเสียงเรียกกูไม่ได้มึงทำเสียงอะไรก็ได้ที่มึงคิดว่ามึงทำไหวมึงทำให้กูหน่อยวะ
นี่ไงครับ มาแล้ว
กูจะรู้ว่ามึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยเฮ้ย ใครโผล่ออกมา มีใครโผล่ออกมา มึงเอาเพื่อนกูคืนมา เหี้ย มึงเอากูไปแทนดิกูลบหลู่มึงเนี่ยไอ้เหี้ย ขอให้มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไอ้สัตว์ตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซ้อนตายซากไอ้เหี้ยตายให้มัน ตายไปเลย ให้แม่งตายโหงตายหาเลยไอ้เหี้ย
แช่งยับเลย
กูบอกกูขอคืนแล้วมึงเอากูไปไอ้เหี้ย มาไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ครับ เดี๋ยวจัดให้
ไอ้เหี้ย ใครก็ได้ช่วยกูด้วยวะไอ้เหี้ยพี่ผมหาพี่ไม่เจอว่ะ แล้วเสียงมันเงียบไปแล้วพี่ตอนเนี้ย ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ สวัสดีพี่เพื่อนพี่ขอกำลังใจช่วยกันแชร์ให้ผมหน่อยพี่ให้ผมได้เจอหน่อยพี่ หนึ่งนี้ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วพี่ บีมึงอยู่ไหนวะ ไหนร่างมึงอยู่ไหนวะฮะ มึงตายตรงไหนวะแล้วศพมึงร่างมึงเขาเก็บมึงไว้ไหนวะกูจะไปขย้ำในเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นี่ไงครับ หากูเหรอ เสียงกูเอง
เฮ้ยเฮียเฮ้ย ใครพุ่งออกมาเฮีย มึงเอาบีไปใช่ไหม มึงอยู่หลุมไหนวะมึงบอกกูดิ
นี่ไงครับ ประตูแดง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮียต้องมาเข้าไป
อือหือ
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเสียงข้างใน บีใช่บีไหม ใช่มึงไหมบี บีเฮ้ยบีมึงทำใจไว้นะเว้ยกูกำลังช่วยมึงกูกำลังหามึงอยู่บี
ไม่มีเสียงบีอ่ะ
เฮียกูไม่ไหวแล้วเว้ย เฮียกู ขอให้แม่งตายหาไปเลยสัตว์ถ้ากูเจอไอ้เฮียกูจะเผาร่างแม่งเลยเฮีย เฮ้ยพี่ผมเดินมาประตูปิดใส่หลังผมเลย เออ ไอ้เหี้ย
อ้าวแน็กหายใจไม่ออกซะแล้ว
หายใจไม่ออกวะ
ห้องนี้มีประเด็นนะ อันนี้ไงบีมาแล้วนี่
ไอ้บี บี บี บีมานี่ บีมานี่บีมานี่บีมึงไปไหนมา เหี้ยมึงให้กูตามหาเนี่ย
เฮ้ยบีวิ่งเตลิดเลยไม่ฟังเลย
บี มานี่รอกูด้วยอย่าวิ่งอย่าวิ่งบีอย่าวิ่ง บีบีอย่าวิ่งบีอยู่เฉย อย่าวิ่งบีไอ้เหี้ยเฮ้ยใครทำกูบีบีเฮ้ยเหี้ยบี หายใจไม่ออก กูเจอบี มึงมากูไปดิกูรออยู่เนี่ย มากูไปดิ กูอยู่กับมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอาให้เห็นกันหมดเลยทุกคนเนี่ย มึงเอากูได้มึงมากู บีอยู่ที่กองใช่ไหมเฮีย บีอยู่ที่กองไหมถึงแล้วใช่ไหม บีอยู่ที่กองแล้วใช่ไหม พี่พูดอะไรไม่ออกจริง
มัดรวมคนเป็นผีกับโลนี้ครับโกดังประตูแดงวัดวิญญาณเฮียนเป็นวัดที่ยังไม่ร้างและแถมมาคราวนี้บีก็โดนจับโดนวิญญาณจับไปซ่อนอีกกว่าแน็กจะหาเจอนี่ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับผีก็กลัวเพื่อนก็ต้องหาบอกได้คำเดียวสุดจัด เสียงเรียกจากวิญญาณมันเป็นเสียงเรียกจากวิญญาณจริงๆครับบุคคลท่านนี้เขาได้บอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างตามกลับมาที่บ้านของเขาในทุกค่ำคืนเขาจะได้ยินเสียงเคาะประตูเสียงเคาะแบบเนี้ย เนี่ยเสียงเคาะประตูเลยเขาบอกว่ามันมีบางอย่างตามเขากลับมาที่บ้านแล้วในทุกค่ำคืนเขาได้ยินเสียงเคาะประตูจนกระทั่งวันนี้เขาจึงต้องอัดคลิปวิดีโอเพื่อเปิดเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเขามันคืออะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
Alguien toca la puerta.
เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงเคาะ ไหมอ่ะ
Creo que son las 2 de la mañana. Alguien toca la puerta.
มีเสียงแบบ
Complicado.
เสียงพูดอะไรที่ฟังไม่เป็นภาษา
No mames. Miren, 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 miren. ¿Alcanzan a ver esa cara? ¡Qué pedo! No seas mamón.
เฮ้ย เหมือนมีใคร ตอนเขาส่องแล้วเหมือนมีใครไอ้นั่นประตูชายคนนี้เขาชื่อคุณเฮวินคุณเฮวินเนี่ยวันหนึ่งเขาได้ยินเสียงแปลกๆในห้องใต้ดินครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกแบบไม่ไหวแล้วเสียงอะไรเขาเลยเอากล้องเนี่ยมาบันทึกภาพในขณะที่เขากำลังล้างจานอยู่เพราะว่าที่ล้างจานกับห้องประตูห้องใต้ดินมันอยู่เยื้องๆกันครับเนี่ยเขามาบันทึกเขาเลยถ่ายติดสิ่งนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าเขาถ่ายติดอะไรเนี่ยครับนี่ห้องใต้ดิน
Down. Go lie down. It's okay. Lie down. Stay.
Been doing this all morning and I don't have time for this today.
นี่นี่นี่
Stop. Hey, buddy.
ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมครับ ประตูเปิดเองนะ เขาไม่ได้เป็นคนเปิด
I got too much going on. You got to cut it out. Oh, shit. Okay. I'm just going to set it up paper towels, and we'll just let the phone roll.
เออ เปิดอีกแล้วทุกคน
I asked you if you got to go or you got to go downstairs or something.
เนี่ยฮะ
Wherever you're going to go, you got to go. Calm down.
น่ะ
He's okay. Please, not today. Just, holy cow. Oh my God. Little bunny.
ทุกคนเห็นอะไรไหมอะ เนี่ย ลูกศรชี้เนี่ย เป็นเงาสีดำเหมือนเงาคนเดินขึ้นมา
ชายหนุ่มคนนี้ได้ทำการพิสูจน์ลองของในบ้านหลังหนึ่งโดยการหวีผมต่อหน้ารูปภาพที่คุณเห็นในนี้คือรูปภาพหญิงสาวเจ้าของบ้านที่ได้เสียชีวิตลงในบ้านหลังนี้ อย่างน่าสยดสยอง ทุกคนได้สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ชายคนนี้เองก็ยังไม่รู้ตัวว่าถูกจ้องมองจากเจ้าของบ้าน ที่อยู่ในรูปภาพ ใช่แล้วครับ ดวงตาคู่นั้นในรูปภาพกำลังจ้องมองเขาอยู่ นี่คือคลิปเหตุการณ์เงาหลอนสะท้อนกระจก สังเกตดีๆนะครับ เงาในกระจก คนที่ยืนเต้นอยู่นั้น เหมือนไม่ใช่คนเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง รูปร่างหน้าตา หรือจะเป็น คำพูดคำจา และที่สยองไปกว่านั้น เงานั้น หันกลับมามอง โดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัวเลย นี่คือความหลอนของเงาในกระจก แล้วทุกคนล่ะครับ เวลายืนส่องกระจกอยู่ เคยคิดบ้างไหมว่า บางที เงานั้น อาจ จะไม่ใช่ตัวเรา ก็เป็นได้